สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับยายคมค่ะ ยายคมนะคะ
อืมน้ำลายไหลไหมเนี่ย
โอ้ยน้ำได้ไหลยืดนะคะ วันนี้เราจะพามาดูถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสง อันนี้เม็ด
อันนี้เม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่คือเม็ดจัมโบ้นะคะ ถั่วลิสงของเรา นี่ค่ะ มาเป็นสอบนี่สิ เม็ดอวบๆขาวๆใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ก็เคยถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะ ต้นคลิปนี้เคยถ่ายถั่วลิสงให้ดูแล้วเนาะรอบหนึ่ง แต่ว่าอันนี้มันมาใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้มาถ่ายคลิปอีกนะคะ ถั่วลิสงเฮา ถั่วลิสงมาใหม่ เขาก็จะให้เป็นถุงละห้ากิโลเนาะค่ะ ถุงละห้ากิโล แล้วก็ถุงละกิโล ถ้าว่าให้ขายดีจริงๆก็จะเป็นถุงละห้ากิโลนะคะ ประมาณนี้ ถุงละห้ากิโลแบบว่าซื้อในแบบหิ้วไปเลยห้าโลจังสิไหมคะ ก็จะขายดีกว่าถุงละกิโลนะคะ ถั่วลิสงจัมโบ้ แต่ถ้าเป็นถุงละกิโลก็ไปเรื่อยๆนะคะ ขายไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าออกเร็วก็จะเป็นถั่วดินจัมโบ้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เอาไปเลี้ยงเลยพี่เนี้ยกเนี่ย เอาไปเลี้ยงไว้สั้นงามๆก่อนนะ ให้ลูกค้ามาเลือกก่อนนะนี่ นี่ค่ะ พนักงานกรอกถั่วเรานะคะ วันนี้จะพามากรอกถั่ว วันนี้จะพามาไฮถั่วจัมโบ้นะคะ ถั่วลิสงจัมโบ้
สวยไหมเนี่ย
หรือมากรอกถั่วนะคะ <laughs> หนาขึ้นใจแต่ว่าเขากล้องไหม
อ๋อ
หนาขึ้นใจแต่ว่าอ๋อ
แอปไว้แอปไว้
แอปไว้ แอปไว้ แอปไว้นะคะ แอปไว้
เอาลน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 
อันนี้เอาใส่กันด้วยนะคะ มันเหลือ อันนี้เป็นถุงละกิโลนึงก็ได้เยอะเนาะ กิโลนึงนะคะ ถ้าเราเอาไปทอดหรือเอาไปคั่วนี่ ได้เยอะมากนะคะ คุ้มนะคะนี่ คุ้มค่าแห่งความงามของถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงเรา ไม่โฟกัส โฟกัสบ่คะ จะประมาณนี้เนาะค่ะ ไม่ค่อยโฟกัส ถั่วลิสงเม็ดใหญ่ๆนะคะ เม็ดใหญ่มาก เอาไปปลูกก็ได้เด้อค่ะนี่ แต่ก่อนไอ้ถั่วลิสงเม็ดกลางเนาะ ยายทาเอาไปปลูกนะคะ ปลูกขึ้นได้นี่ยายคม เออ คุ้มละสามสี่ห้าหน่วยจังสิ แตกงอกขึ้นงามขึ้นอย่างนี้ตัว ปลูกก็ได้ คั่วก็อร่อยนะคะ ทำขนมก็กรอบมันนะคะนี่ ถั่วพันธุ์นี้ขาวอวบอ้วน ซื้อไปบ่ผิดหวังนะคะนี่ ถั่วเราจะเป็นเม็ดใหญ่ๆอวบๆขาวๆ ถั่วจะมาใหม่นะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ ถั่วเรา ใช่ไหมแม่คม
ละโลครึ่งโล
ถุงละโลครึ่งโลเก่าไหมครึ่งโล
ครึ่งโลกรอกอยู่แต่กรอกไม่เยอะ
อ๋อครึ่งโล ครึ่งโลก็กรอกแต่ว่ากรอกไม่เยอะเนาะเพราะว่าเราเน้นห้ากิโลเนาะขายง่ายกว่า
อันนี้
ประมาณนี้นะคะ
ความชื้น
ความเชื่อถุงไอ้ถั่วเฮ้านี่ จะอาทิตย์ละเทือนะคะเข่านี่ค่ะ จะไม่มีถั่วสต๊อกเก่าเลยนะคะ เป็นอาทิตย์ละครั้งนะคะข้าวอันนี้หนึ่งกิโลอีกบอก
นี่
อันนี้หนึ่งกิโลอีกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวจะเอาถุงละครึ่งทีนี้
แล้วก็จะเป็นถุงละครึ่ง กะได้ของครบเรียบร้อยให้ครบจังสิก็เอาไปเลี้ยงนะคะแล้วก็จะเอาไปเลี้ยงนะคะแม่พี่มินเอาไปเลี้ยง ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจติ๊กขอไปขอตัวไปขายของแป๊บจ้า ทำงาน ทำงานส่งคุณพี่ก่อน โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเจ๊คม บ๊ายบาย เจ๊บ๊ายบายผู้ชมหน่อย <laughs> บ๊ายบาย เจ๊คมอายนะคะ โอเค
อายอายก็แล้วฟันไม่สวย
<laughs> โอเค เป็นไร บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ยิ้มไม่ได้ยิ้มไม่ได้ฟันหลอ
<laughs>